บรรยากาศโดยรอบๆ นะครับ ภายใน วิหารของท่านหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ สวยงามมากๆ เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะจอดรถได้ภายในนะครับ แล้วก็เดินทางขึ้นมาถอดรองเท้านะครับ มากราบขอพรท่านหลวงปู่แก้วนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์นะฮะ ภายในวัดเครือวัลย์นะฮะ นะครับ นะครับ ท่านหลวงปู่แก้วนะครับ นะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์นะครับ ภายในวิหารของท่านหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรหลวงปู่แก้วและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์ภายในวัดเครือวัลย์แห่งนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ร่มเย็นสงบมากๆ เลยนะครับ ร่วมทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ ธูปเทียนแพนะครับ ที่ด้านหน้านะครับ ร่วมทำบุญ ปิดทององค์หลวงปู่แก้วและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ องค์ ได้นะครับ ที่ภายในวิหารของหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์แห่งนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบๆ นะครับ ร่มเย็นสงบมากๆ เลยนะครับ พอดีวันนี้อยากจะกราบพาคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรนะฮะ ทุกๆ ท่านนะฮะ ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรท่านหลวงปู่แก้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่จบการไลฟ์สดจะขออนุญาต เสี่ยงเซียมซีนะครับ ขอให้หลวงปู่แก้วนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์ที่ภายในวิหารหลวงปู่แก้วนะครับ และภายในวัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรีได้โปรดช่วยชี้แนะผมด้วยนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆ นะฮะ ที่วิหารของหลวงปู่แก้วนะครับ วัดเครือวัลย์นะฮะ นะครับ มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันนะครับ มากราบขอพร นะครับ ไฉสิงเอียกงนะครับ ท่านเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ขอบารมีท่านเจ้าแม่กวนอิม ไฉสิงเอียกง ปอหอทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตราย ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ กราบสาธุ สาธุ สาธุนะครับ นะครับ ผมมิสเตอร์เฮานะครับ ขอกราบขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกๆ ท่านนะครับ ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรท่านหลวงปู่แก้วและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์ที่ภายในวิหารหลวงปู่แก้ว วัดเครือวัลย์และภายในวัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมมิสเตอร์เฮาขอกราบลาทุกๆ ท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกๆ ท่านเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์ภายในวัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรีได้โปรดช่วยคุ้มครองผม คุณพ่อคุณแม่ และกัลยาณมิตรทุกๆ ท่าน ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ นะครับ กราบสาธุ สาธุ สาธุนะครับ ผมขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับ มากราบขอพรท่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระสังกัจจายน์เจ้านะครับ ท่านหลวงปู่แก้วนะครับ และท่านหลวงปู่ทุกๆ พระองค์นะฮะ ที่ภายในวิหารหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ กราบสาธุ สาธุ สาธุนะครับ นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ นะครับ ที่กราบขออนุญาตพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ และกัลยาณมิตรทุกๆ ท่าน ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรท่านหลวงปู่แก้ว วัดเครือวัลย์แห่งนี้นะครับ กราบสาธุ สาธุ สาธุนะครับ